สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือคลิปนี้ที่กำลังจะลงจะเป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ ส่วนคลิปก่อนๆที่ลงไปก็คือคลิปเก่าๆนะครับ อันนี้ก็มาดูไม้กันก่อนครับ นี่ อันนี้ก็ถึงเวลาแก่การรอคอยแล้วนะครับ ที่รอคอยมาอย่างยาวนาน อันนี้เดี๋ยวดูไม้ อันนี้นะครับ นี่ ไม้สวยมากนะครับนี่ อันนี้ก็น้ำเต็ม อันนี้ก็ปลาเริ่มโตเต็มที่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ปลาคือจะสวยงาม สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่าเราจะได้สักกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมีสีอะไรบ้างนะครับ ปีนี้ก็พิเศษนะครับ ปล่อยสีนากไปด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะได้หรือไม่นะครับ มาดูกัน เดี๋ยวไม้แรกแค่ๆเลยนะครับ นี่ครับ วอด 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 ไม่ได้เห็นไหม อันนี้หลังฝนตกครับ มันจะมีวอดเยอะมากเลย นี่ครับ หันวอด คือวอดมันจะเยอะกว่าครับ อันนี้ก็คือผมเว้นช่วงให้เขาได้ขยายพันธุ์แล้วนะครับ ช่วงนึง นี่เฮ้ นี่นะครับ ออกมาแล้วครับ ตัวสีอะไร โอ้โห นี่ครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ยับเยินเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ก็สวยนะครับ รวมๆ อันนี้เรา ทีแรกก็โดดเลยนะครับ นี่ อันนี้ไม่เบื่อไม่ต้องขึ้นมือนะ นั่นทีแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซ้ายไปขวาก่อน เรามาแกวกๆดูแถวนี้ ไม้สวยนะครับ น่าจะปลาชุ่มนะครับ ช่วงนี้ จับในภูมิไหนก็เจอตัวแน่นอนครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้เขียวแป๊กเลยนะครับโพ ตัวนี้น่าจะเป็นแก้มแทนข้อเกือบนะครับ อันนี้เราไม่ได้เอานะครับโพตัวนี้ เพราะว่ามันจะอยู่กับเมียสีนาก นี่จะ พวกนี้จะอยู่เมียสีนาก อันนี้คือไข่นะครับ อันนี้เราปิดลบมันเดี๋ยวให้พอก่อน อันนี้เราจะแลแค่ๆพอครับนี่ โอ้โห นี่แหละครับ โอ้ ไม่ใช่เมียสีนากครับ เมียสีเขียวครับ แต่ตัวใหญ่มาก นี่แหละเมียก่อนครับนี่ นี่ผู้ครับ บ้าเป็นเลวครับ นี่ผู้ นี่ผู้ครับ นี่ครับ โอ้โห เมียก็คือเติบมาครับนี่ คือ 10 ตัวได้ที่แกงส้ม เดี๋ยวผมจับขึ้นมือให้เลย อ่ะ บนให้ก่อน ตัวโพซุนพนนะครับ <laughs> ลวดลู่ได้เลย นี่ได้รับมาแล้วครับ เอ้า เราไปได้มาตัวของเรานะครับนี่ อันนี้ตัวเมียครับ นี่ครับ เคลือบๆแทนๆเลยครับนี่ โอ้โห นี่แหละ นี่ครับนี่ โอ้โห สวยมากครับนี่ ทำรูปออกซะเลยนะครับรูปนี้ อันนี้ก็ปล่อยนะครับ แล้วเขาอยู่ตรงนั้นแหละให้เขาได้เลี้ยงลูกนะครับ นี่คือปลา เถสวย ของตำรานะครับ อันนี้ชมยาวๆนะครับ ไม่ต้องตัดนะ เดี๋ยวให้แหล่เมียก่อนครับ อันนี้แกมาเช็คปลานะครับ เต่าลบขเจ้าลบแต่สีน้ำเงินนะครับเดี๋ยว นี่ เมียกระเติบสมบูรณ์มากครับเอาปล่อยเขาลงไปครับ นี่ก็วอดลาวนะครับ นี่วิ่งคาตะกร้ามาเร็วนะครับนี่ เมียผมปล่อยไปแล้วไม่ครับเลยเกียว ใส่เมียตัวนี้เติบลาวครับ ฮู้ มันเดือบอกเลย โอ้นี่เมียที่เงินนะครับแต่ว่าเท้าเท่น นี่แหละที่เขียว โอ้โห วงแดงยอดน้ำช่วยด้วยครับตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวแป๊บเดียว ขออนุญาตแป๊บนึงครับ วางมุกไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะมาจับให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ โพสีเขียว เมียสีน้ำเงิน นี่ครับเกล็ดแน่นๆเลยอันนี้โอ้โห วงห้างยศน้ำเลยแดงสวยเลยตัวนี้ นี่ นี่ สวยมากับปลาไปเนี่ย ร้อยครับไม่แจ๋ว เดินเลยนะ อันนี้เราจะจับวอดอย่างเดียวหรือว่าเราจะเสี่ยงซุ่มจับนะครับ นี่วอดเยอะมากกันนี่ อันยังเคยเพนะครับในวอดเฮ้ย บางทีไม่อยากจอกนะครับแต่นี่ผมปล่อยไปอาทิตย์แล้วครับนี่แต่ว่าปล่อยเขาได้ขยายพันธุ์นะ กันปะนี่ แต่ช่วงนี้ฝนไหมนะครับปลาจะก่อวอดเยอะ เราก็ให้เวลาเขาก่อวอดมาเป็นอาทิตย์แล้วกันนะครับ วิ่งออกมาแล้วนะครับนั่นวอดล่ะ นี่ก็วอดเหมือนกันนะครับมีใครแล้วไป มาดูตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้สีฟ้าเลยนะครับนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวคนอันนี้ชมแบบยาวๆเลยอันนี้ ไม่ตัดไม่ต่อเลยครับนี่แหล่ของการจับปลา แต่ละครั้งจะเป็นยังไงนะครับ อุปสรรค แบบไหนบ้างนะครับในการมือนึงถือตะกร้ามือนึง จับปลานะครับ นี่ก็เจ้าของวอดนะครับ นี่จะออกเป็นสีฟ้า หางด้วนไหมล่ะ ดมๆก็สวยนะครับนี่ แมวนะครับ ปล่อยให้เลี้ยงลูกไปละ อันนี้เราถ้าเดินเลยได้เลยนะครับนี่ เห็นแหละไม้สวยมากครับนี่ เดี๋ยวเราไปไต่ขอบนู้นดีกว่า ถึงเดี๋ยว หรือว่าไต่สุดตุน เดี๋ยววันนี้ออเดิร์ฟพอนี่ ไปไต่ชมขอบๆนั้นพอ เดี๋ยวเราค่อยมาลงทีหลัง วันนี้เราแค่มาเช็ค ค่อยๆย่องนะครับ นี่ ตูมนี่ ในลูกพร้าวนะครับ ในลูกพร้าวก็มีวอด ข้างลูกพร้าวก็มีวอด แล้วก็มีไข่ด้วยครับ นู่นน่ะ นี่ก็นู่นวอดลาวครับ อันนี้แค่มาเช็คพอนะครับวันนี้ นี่ก็ไม่อยากกวนมากนะครับ คือปลาอยู่ในช่วงก่อวอดนะครับ คือนั่นครับ อาหารวอดกัน โอ้ ตกใจงูนะ นี่ก็วอดด้วยนะ
จ้า เก็บหน่อไม้อยู่ เก็บหน่อไม้อยู่ ว่าเก็บไม่ได้ว่าแบบว่ามันมีเลย
นี่วอดเพียบเลยนะครับแถวนี้ นู่นๆ ทางไหนก็วอดลาว อันนี้มาแล้ว เพราะไม่ต้องจับก็ได้นะครับนี่ ปล่อยเขาได้ขยายพันธุ์กัน
โอ้ นี่ตัวนี้ ไม้ย่างเลยบอกไม้มานี่อ่ะ แล้วอยู่ในคอก อยู่กลางรถไฟไหน
นี่ก็วอดของเรานี่ เยอะมากครับนี่
โอ้โห
เนี่ยบ่อปลากัดก็
อากาศมันเป็นนะ ไม่ใช่ปลาหม้อข้างดำกันนะ
<laughs> ไม่เหลืออะไรเดียว อันนี้ก็วอดของเรานี่
ตัวนะอี
เพียบเลยแบบนี้ กินเม็ดนั่นนี่ อย่างปลากัดไปนะบอกนี่ เก่งจับเลย โอ้ ที่เท่าลาวตัวนี้ ไม่ลึกนี่ บ่อนี้เติน
ตรงนี้ขุดทำได้เหรอตรงเนี้ย
โอ้ย
บ่อเก่า
บ่อเก่าสองบ่อว่างูนะ โอ้โห นี่แก้มเทนนะครับ
ลืมแล้ว
นี่อัดวิดีโอนี่รอลง นี่มาเช็คเลยก่อน นี่ที่เท่าลาวนะนี่ นี่เท่าแก้มเทนคอเคลือบครับนี่
ไม่ลืม
โอ้
เดี๋ยวก่อยเช็คที่เลี้ยงกันนะ
เฮีย ตะเกียบคาดข้างนะครับนี่ แต่ว่ารวมๆ มันยังถือว่ายังสวยเลยนี่
เก็บเข้าใหม่ก่อน
อันนี้เป็นตัวปิดคลิปก็ได้นะครับ อันนี้ก็มาชมห้องปลาข้อมพ่อนะครับวันนี้ เดี๋ยววันต่อไป จะมาแต่งจับให้ดีนะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวก็มาทำคลิปให้ดีกว่าเดิมครับ อันนี้ก็ลองแล่ปลาไปก่อนนะครับ วันนี้ ผมมาแล่ปลา แล่ ไม่อยากจะยอกมากนะครับ รวมๆ ข้อบ่อช่วงนี้ก็มีแต่วอดนะครับ เต็มเลย ถ้าข้าง ปลาก็ก่อวอดนะครับ ให้เขาขยายพันธุ์ไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวพอสัก 4-5 วันเดียว เดี๋ยวเรามาทำคลิปเต็มๆ กันเลยนะครับ เดี๋ยวจับให้ร้อยนะครับ ส่วนวันนี้ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ